สวัสดีครับ วันนี้ผมจะขอมานำเสนอในส่วนของระบบคลังสินค้านะครับ ระบบคลังสินค้าของ Absolute Solutions นะครับ เราก็ล็อกอินเข้าสู่ระบบกันเลยนะครับ ตัวระบบคลังสินค้าเนี่ยหลักๆของมันคือใช้คุมจำนวนสินค้าในคลังนะครับทำให้เราตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลยว่า ตอนนี้คลังสินค้าไหนมีจำนวนสินค้าอยู่เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งระบบคลังสินค้าเนี่ยมันสามารถใช้งานร่วมกับระบบจัดซื้อขายปลีกขายส่งได้ด้วย ซึ่งถ้าเกิดมีการขายหน้าร้านหรือขายส่งออกไปเนี่ย มันก็จะตัดสต็อกให้เองทันทีนะครับ ถ้าเกิดลิงก์กับระบบจัดซื้อเนี่ย มันก็จะมีการออกใบรับสินค้าจากใบ พี โอ ได้ด้วย แล้วมันก็จะเป็นการเพิ่มยอดสินค้าเข้าสต็อกให้เราอัตโนมัตินะครับ เริ่มกันเลยตรงที่หน้าแดชบอร์ดกันเลยดีกว่า เรามาดูว่าระบบคลังสินค้ามี widget อะไรให้เล่นบ้างนะครับ ระบบคลังสินค้าตอนนี้ก็จะมี widget สองตัวให้ลองเล่นนะครับ เราลองเปิดดูกันเลยดีกว่า มันก็จะเป็นในส่วนของอสินค้าที่ไม่อยู่ในช่วงที่กำหนดนะครับ กับสินค้าไม่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับคำว่าสินค้าไม่อยู่ในช่วงที่กำหนดเนี่ย เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมี minimum และ maximum stock อยู่ที่เท่าไหร่ หน้าแรกพอเราล็อกอินเข้ามาเนี่ย พอเราตั้งเป็น widget มันจะโชว์ให้เราดูเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เราอาจจะตั้งว่าไม่เกินร้อยชิ้น อ่าพอมันมีร้อยแปดชิ้น มันก็จะขึ้นมาเลยบอกว่า เอ้ย เรามีสต็อกมากเกินไปนะครับ ส่วนตัวสินค้าไม่มีความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ย มันหมายถึงว่าสินค้าตัวไหนที่เป็น dead stock นะครับ อย่างเงี้ยมันก็จะโชว์บอกว่ารายการสินค้ารหัสนี้ชื่อสินค้า Coffee เนี่ย เคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด เดือน สิบเอ็ด ปี สองห้าห้าสาม นะครับ ส่วนรายการที่เป็นขีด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 เนี่ยแปลว่าไม่เคยไม่เคยเลยที่มีการเคลื่อนไหวเลย ก็คือ dead stock มาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะช่วยให้เราดูได้ว่าสินค้าตัวไหนที่แบบมันตายไปแล้ว หรือว่าเราไม่ได้ใช้งานมันมานานแล้วนะครับ ในส่วนของระบบคลังสินค้าเลยเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของอการจัดการข้อมูลสินค้านะครับ คลังสินค้าผู้ใช้คลัง แล้วก็มีในเรื่องของการออกใบปรับยอดใบโอน แล้วก็ดูบันทึกเข้าออกนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัว ตัวคลังสินค้าเนี่ยในระบบสามารถใช้งานได้หลาย ๆ คลังสินค้าพร้อม ๆ กัน อย่างเช่นมีหลายสาขา มีหลายที่นะครับ ในระบบเนี่ยก็จะแสดงตัวอย่างว่ามีทั้งหมด สิบสี่ คลังตอนนี้ ท่านก็สามารถเข้าไปสร้างคลังสินค้าได้เองเลยนะครับ ตามโควต้าที่ได้เปิดไว้ คำว่าผู้ใช้คลังเนี่ยหมายถึงว่า user คนไหนสามารถเข้าใช้งานคลังสินค้าไหนได้บ้างนะครับ อย่างนี้ตัวอย่างมันก็จะบอกว่าคลังสินค้า เอ็ม บี เค มาบุญครองเนี่ยมี tester สี่ ที่สามารถเข้าไปใช้งานคลังสินค้าได้นะครับ ตัวผู้ใช้คลังเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น admin user ไม่จำเป็นต้องตั้งค่านะครับ admin user จะสามารถใช้งานได้ทุกคลังสินค้าอยู่แล้ว นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของข้อมูลหมวดสินค้า ข้อมูลสินค้า แล้วก็ข้อมูลสต็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดข้อมูลสต็อกให้ดู ตัวข้อมูลสต็อกเนี่ยมันก็จะบอกเลยนะครับว่ารหัสคลังสินค้านี้อยู่ในคลัง เอ บี ซี เนี่ยมีจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งจำนวนสต็อกเนี่ยเราสามารถดูเป็น จำนวนสินค้ารวมได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่าง รองเท้าส้นสูงรหัส ศูนย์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  เนี่ย มีจำนวนรวมทุกคลังอยู่ที่ลบสิบเก้า เราลองแตกดูนะครับว่าลบสิบเก้าเนี่ยเป็นยอดแต่ละคลังเท่าไหร่ มันก็จะซ้ำยอดตรงนี้มาให้เรานะครับ เอ็ม บี เค ลบยี่สิบเจ็ด ลาดกระบังหนึ่ง เซ็นทรัลลาดพร้าวหนึ่ง รวมแล้วเหลือลบสิบเก้าชิ้น มันก็จะทำให้เราสามารถดูข้อมูลได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ ในเรื่องของการปรับยอดเนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของปรับยอดเพิ่มกับลดนะครับ ปรับยอดนี้อาจจะเป็นการปรับยอดอื่นๆนะครับ อย่างเช่นสินค้าเสียหาย หรือว่าเป็นในเรื่องของ ยอดสินค้านับแล้วไม่ตรงนะครับ ซึ่งเราอาจจะจำกัดสิทธิ์เฉพาะ user ในระดับสูงเท่านั้นที่จะทำการปรับยอดได้นะครับ การปรับยอดก็จะมีปรับยอดเพิ่มกับปรับยอดลดนะครับ ปรับยอดลดเนี่ยที่แยกมาเพราะว่าเราอยากให้ เราสามารถจำกัดสิทธิ์ได้ว่า ต้องเป็น user ระดับสูงเท่านั้นที่จะสามารถปรับยอดลดสต็อกได้นะครับ เพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริต อย่างเช่น user ในระดับระดับล่างขโมยของออกจาก store แล้วไปปรับยอดลดเองอย่างนี้เราก็จะห้ามทำนะครับ ต้องเป็น manager เท่านั้นอาจจะปรับยอดลดได้นะครับ ในส่วนของการโอนสินค้าก็แปลว่าการโอนสินค้าระหว่างคลังนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเรามีหลายๆสาขาเนี่ย เราอาจจะให้คลังกลางเป็นคลังในการ รับสั่งซื้อมา พอเราสั่งซื้อเข้าคลังกลางแล้วเราค่อยกระจายสินค้าไปหาสาขาอื่นๆ เราก็สามารถออกใบโอนสินค้าได้เลยนะครับ มันก็จะเป็นการลดสต็อกจากคลังหนึ่งไปเพิ่มสต็อกให้อีกคลังหนึ่งอัตโนมัติ นะครับ ส่วนการดูบันทึกเข้าออกของสินค้าเนี่ยเราสามารถดูได้อย่างละเอียดนะครับ ยกตัวอย่าง มันจะบอกเลยว่า คลังสินค้าไหน ใครเป็นผู้กระทำนะครับ ชื่ออะไร รหัสเอกสารอ้างอิงอะไร อย่างยกตัวอย่าง เอส เอ เนี่ยจะเป็นใบปรับยอดสินค้า อาร์ อาร์ จะเป็นใบเสร็จรับเงินขายหน้าร้านนะครับ วันที่เวลาที่ตัดสต็อกคืออะไรนะครับ มันก็จะบอกเลยว่ายอดเดิมมีอยู่ห้า เปลี่ยนแปลงเท่านี้ คงเหลือเท่านี้นะครับ เรายกลองยกตัวอย่างเราลองคลิกที่ เอส เอ ใบปรับยอด พอเราคลิกปุ๊บมันก็จะเปิดหน้าเอกสารขึ้นมาให้เรานะครับ บอกว่าเรามีการปรับยอดเข้าไปเท่านี้ ตามเอกสารนี้นะครับ หรือเป็นใบเสร็จรับเงินก็เป็นหน้าตาใบเสร็จรับเงินขึ้นมานะครับ หน้าทะเบียนใบปรับยอดเนี่ย มันจะสามารถดูเป็นลักษณะของการดิวดาวข้อมูลได้นะครับ อย่างเช่นเราอยากดูเฉพาะรหัสเอกสาร แต่เราอยากแตกลงไปด้านล่างว่ารหัสเอกสารเนี้ยมีสินค้าอะไรบ้างเราก็กดเครื่องหมายบวกข้างหน้านะครับ มันก็จะแตกออกมาให้เราดูว่ามีสินค้าอะไรบ้างใน รหัสใบปรับยอดนี้นะครับ ก็จะทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น นะครับ อย่างที่ท่านอาจจะทราบแล้วก็คือข้อมูลในหน้าทะเบียนทุกอย่างสามารถ export เป็น Excel ได้ ซี เอส วี ก็ได้นะครับ ทำให้มันสะดวกต่อการนำเข้าหรือส่งออกข้อมูลนะครับ รายงานของระบบคลังสินค้าเนี่ยก็จะมีในเรื่องของรายงานสต็อกนะครับ รายงานจำนวนสินค้ารวม สินค้าเข้าออก สินค้าเข้าออกรวม สินค้าไม่มีการเคลื่อนไหว แล้วก็รายงานบาร์โค้ดนะครับ อธิบายทีละตัวละกันนะครับ ตัวสต็อกกับสต็อกรวมเนี่ยคล้ายๆกัน นะครับ แต่สต็อกเนี่ยจะเป็นรายการแยกแต่ละคลัง ตัวสต็อกรวมเนี่ยจะแสดงให้รวมทุกคลังนะครับ จะซ้ำยอดให้ สินค้าเข้าออกกับสินค้าเข้าออกรวมก็คล้ายๆกันนะครับ สินค้าเข้าออกเนี่ยก็จะบอกเป็นลักษณะของ statement เลย บอกว่ามีเข้าออกเมื่อไหร่เวลาไหนจำนวนเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเข้าออกรวมจะระบุเป็นช่วง อย่างเช่นบอกว่าช่วงอาทิตย์นี้มีเข้าทั้งหมดกี่ชิ้นออกทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ สินค้าไม่มีความไม่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยก็ลักษณะเดียวกับที่อธิบายไปตั้งแต่ตอนต้นก็คือจะ list รายการสินค้าที่เป็น dead stock ทั้งหลายนะครับ ตัวบาร์โค้ดก็คือสามารถสั่งพิมพ์บาร์โค้ด ของสินค้าได้ด้วยนะครับ ผ่านระบบของเรา ตัวฟีเจอร์ต่างๆของระบบคลังสินค้าก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ